ใบพัดลมนะคะ ตัวนี้เป็นของ Toyota Toyota แอล เอ็น ห้าหก นะคะ Hero แล้วก็ใส่ Toyota LH หนึ่งหนึ่งสอง นะคะ รถตู้ได้ด้วยนะคะ ก็จะมีรูยึดนะคะ สี่นะคะ สี่รู เดี๋ยวเรามาวัดกันค่ะ วัดตรงจุดกึ่งกลางของรูนะคะ จะอยู่ที่ สิบสอง เซนนะคะ สิบสอง เซน แล้วก็ถ้าเราวัดตรงนี้นะคะ จุดกึ่งกลางเหมือนกันนะคะ จะได้ สิบหก นะคะ สิบหก เซนนะคะ แล้วก็วัดใบค่ะ ใบนะคะ จากจุดนี้เนาะ นะคะ จากจุดนี้เนาะ แล้วก็จะได้ สิบสองจุดห้า เซนนะคะ อีกด้านหนึ่งก็จะลักษณะนี้นะคะ ตัวนี้จะมีสนิมนะคะ นิดนึงนะคะ รูนี้แล้วก็รูนี้นะคะ นอกนั้นก็ไม่มีนะคะ แต่ฝั่งนี้ไม่มีค่ะ มีตำหนินิดนึงค่ะ